สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับ DT Hunter Channel ครับ ปีที่2 episode ที่ 46 แล้ว มาแล้วครับ ที่ผ่านมาทั้งหมดเราก็พูด 2 ครั้งมาแล้วเนาะ พูดในเรื่องของ disruptive technology หรือว่าเทคโนโลยีป่วนโลกที่เกิดขึ้นนะครับ สิ่งที่ผมเน้นย้ำ นะครับ ก็คือตัวสุดท้ายเรื่องสุดท้ายของเทคโนโลยีป่วนโลกก็คือเรื่องของเทคโนโลยีทางด้านพลังงานนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปแล้วว่าพลังงานเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญ กับมนุษย์ไปเรียบร้อยแล้ว มนุษย์ถ้าขาดพลังงานณปัจจุบันนี้ อยู่ไม่ได้แน่นอนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเสพติดกับ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นความร้อนไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้า อุปกรณ์ต่างๆที่อำนวยความสะดวกนะครับ ให้เราไปไหนมาไหนได้ดีขึ้นเร็วขึ้นสะดวกขึ้นง่ายขึ้นเนี่ยนะครับ เราเสพติดมันเรียบร้อยไปแล้ว นะเมื่อเสพติดมันเรียบร้อยไปแล้วเนี่ย มันทำให้ เรา ไม่สามารถที่จะ เลิกใช้พลังงานได้ เพราะทุกอย่างขับเคลื่อนด้วยพลังงาน ทุกๆเรื่องทุกๆราวทุกๆอย่างทุกๆปัจจัย มีตัวที่อยู่ด้านหลัง ตัวที่อยู่ด้านหลังก็คือสิ่งที่ขับเคลื่อนให้มันเกิดขึ้น นะครับ นั่นคือพลังงานเข้ากับกฎของนิวตันที่บอกว่า พลังงานไม่มีการสูญหายไปจากโลก มีแต่การเปลี่ยนรูปไป เปลี่ยนรูปจากอันนึงไปเป็นอีกรูปหนึ่งจากอีกรูปหนึ่งไปเป็นอีกรูปหนึ่งเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้น รอบๆตัวของมนุษย์ทุกอย่าง จึงเป็นพลังงานทั้งหมด นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานจากความร้อน พลังงานจากไฟฟ้า เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เลยกลายเป็นว่า พลังงานจึงกลายเป็นสิ่งสำคัญสำหรับมนุษย์ ไปเรียบร้อย นะครับ มนุษย์ขาดพลังงานไม่ได้ นะลองคิดดูดีๆนะครับว่ารอบๆตัวเราเนี่ย ทุกอย่างเลยทุกๆปัจจัยเลย ที่มนุษย์ ต้องใช้ นะครับ มันคือพลังงานทั้งอยู่ข้างหลังทั้งสิ้น มันต้องใช้พลังงานทั้งสิ้น ไหมเปิดคุณต้องชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือ ขับรถคุณก็ต้อง มีแบตเตอรี่ไม่พอ คุณยังต้องมีน้ำมันเชื้อเพลิงที่เข้าไป สร้างการเผาไหม้สร้างพลังงาน เปลี่ยนรูปแบบพลังงาน จากพลังงานความร้อนเป็นพลังงานกลออกมาวิ่งเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นพลังงานจึงกลายเป็นสิ่งสำคัญมากๆนอกจากนั้นอะไรอีกเอารอบตัวเลย ตื่นเช้ามาจะทำอาหาร คุณจะต้มไข่ คุณก็ต้อง จุดไฟหรือไปเปิด เตาไฟฟ้า นะครับนะหรือจะเป็นเตาแม่เหล็กอะไรก็ได้ แต่มันก็คือใช้พลังงานไฟฟ้าเข้าไปถูกไหม และทำให้มันทำงานได้ ให้ความร้อนออกมา หรือคุณบอกคุณจะใช้เตาไมโครเวฟไมโครเวฟก็เป็นระดับพลังงานหนึ่ง เพราะฉะนั้น คุณก็ต้องใช้พลังงานในการหุงหา อาหารหรือทำอาหารนะครับนะเห็นไหม เพราะฉะนั้นคุณจะอาบน้ำน้ำมันเย็นคุณจะเปิดเครื่องทำน้ำอุ่นก็ใช้พลังงาน คุณอยู่ในห้องนะครับ มันอ้าวมันร้อนมันนั้นคุณต้องเปิดพัดลม พัดลมก็ใช้พลังงาน เห็นไหมครับ ของทุกอย่างรอบตัวคุณจะเปิดทีวีเปิดขยับไปทางไหนคุณก็ต้องใช้พลังงานตลอดเวลา เพราะฉะนั้นพลังงานเลยกลายเป็นสิ่งสำคัญต่อชีวิตมนุษย์ไป ในทุกๆทุกๆด้านที่เป็นสิ่งอำนวยความสะดวก ที่เป็น disruptive technology เนี่ย ส่วนที่ สำคัญที่สุด ใน disruptive technology นะครับ และมนุษย์จำเป็นต้องใช้ ก็คือพลังงาน เห็นไหมครับ พลังงานจึงเป็นทุกๆเรื่องราว ที่มนุษย์จะต้องสัมผัส จะต้องอยู่กับมันตลอดเวลา นะครับ ผมบอกว่าอ่ะ IT Robotic นะครับ นะ เป็นอันนึงใช่ไหมIT Internet of Things Robotic ทั้งหลายถือเป็น Disruptive Technology ใช่ไหมผมบอกไปแล้ว1ใน6ถูกป่ะ ถ้าไม่มีพลังงานหุ่นยนต์กลายเป็นสากกะเบือไหม ถูกไหมครับ คอมพิวเตอร์เปิดขึ้นไหมถ้าไม่มีไฟฟ้า IT ระบบทำงานได้ไหมถ้าไม่มีไฟไม่ได้เห็นไหม นั่นคือพลังงานมันอยู่back up ทุกเรื่องเลย การขนส่งโทรคมนาคม ต้องใช้พลังงานไหมครับ ใช้ รถไฟไฟฟ้ารถ EV รถน้ำมัน ไม่ว่าการขนส่งอะไรก็ตามเรือ ทั้งหมดใช้เครื่องยนต์ หรือใช้มอเตอร์ไฟฟ้า ก็ต้องใช้พลังงานอยู่ดี เห็นไหม นะอ่ะอะไรอีกล่ะ ในเรื่องของ การแพทย์ก็เหมือนกัน นะครับ ในด้านการแพทย์คุณทำสารสนเทศ ทางการแพทย์ที่เป็น DNA หรือคุณจะผลิตยา คุณก็ต้องใช้พลังงานในการผลิตถูกป่ะ ถ้าคุณไม่ใช้พลังงานในการผลิตคุณจะอัดเม็ดยายังไงครับ คุณจะสังเคราะห์ยาคุณจะทำอะไรยังไงในเรื่องของ เทคโนโลยีทางด้านสุขภาพก็เหมือนกันนะครับ คุณจะทำ precision medicine ได้ไหมถ้าไม่มีพลังงาน ไม่ได้ คุณจะวิเคราะห์ การDNA ได้ไหมคุณจะวิเคราะห์ DNA ของมนุษย์ได้ไหมตรวจได้ไหมไม่ได้เพราะทุกอย่างมันใช้เครื่องจักรและเครื่องจักรมันต้องการไฟฟ้าต้องการพลังงานในการขับเคลื่อนมันอยู่ดี เพราะฉะนั้นผมจึงได้พูดได้เต็มปากว่าพลังงานคือสิ่งที่มนุษย์ขาดไม่ได้ อ่ะถ้าคุณบอกว่าคุณขาดพลังงานได้ คุณลอง ไปอยู่ป่าอยู่ถ้ำที่ไม่มีไฟไม่มีอุปกรณ์เลยนะครับไม่มีเลยนะไม่มีไฟฟ้าไม่มีอุปกรณ์ไม่มี เครื่องอิเล็กทรอนิกส์ใดๆโทรศัพท์ไม่มีหมดเลย ไปอยู่อย่างนั้นนะอยู่ได้ไหม อยู่ได้ไหมครับในปัจจุบันนะคุณไปอยู่ได้ไหมไม่ได้แล้ว เพราะมนุษย์เสพติดกับมันไปเรียบร้อยแล้วมนุษย์ต้องใช้สิ่งเหล่านี้อยู่แล้ว นะ คุณย้อนกลับไปยุคที่มันไม่มี สิ่งอำนวยความสะดวกเลยอะในเวลานี้ทำได้ไหมครับ คำตอบมันชัดเจนอยู่แล้วมันทำไม่ได้ นะครับ เอาละเรื่องของพลังงานก็เลยกลายเป็นเรื่องสำคัญ และผมก็พูดไปในครั้งที่แล้วแล้วว่า พลังงานแบ่งออกเป็น3อันที่เป็น disruptive technology 1การหา แหล่งปิโตรเลียมใหม่ๆซึ่งตัดทิ้งไปได้เลย ต่อให้มันมีมันก็ทำลายโลกมันก็ทำให้เกิด ตัวแก๊สเรือนกระจก นะครับ มันทำลายโลกมันทำให้เกิดแก๊สเรือนกระจกเพราะการเผาไหม้มันปลดปล่อย แก๊สเรือนกระจกออกมานะครับ เพราะงั้นนอกจากคุณเผาไหม้ไฮโดรเจน อันนั้นน่ะไม่ปลดปล่อยนะครับ เพราะงั้นก็ต้องเลือกการเผาไหม้ที่ถูกด้วยที่ไม่มีคาร์บอนไม่มีสาร ไฮโดรคาร์บอนแล้วมันก็จะ เป็นการเผาไหม้ที่สะอาดจริงอย่างเงี้ย นะครับเพราะงั้นทุกอย่างมันต้องคิดหมดแต่ ผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมหรือว่า เจ้าพลังงานสิ้นเปลืองหลักเนี่ยของโลกเนี่ย มันคือสารไฮโดรคาร์บอน ซึ่งไอสารไฮโดรคาร์บอนเนี่ยมันคือตัวก่อแก๊สเรือนกระจก เพราะมันมีคาร์บอนเนี่ยครับ เห็นยัง เอาละ เพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกว่า ถ้าสมมุติว่าเราจะก้าวเข้าสู่ Net Zero ในปี 2080 จริงๆ เอาแบบจริงจังนะ ทั่วโลก ไม่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกในปี 2080 จริงๆเนี่ย เราต้องเลิกใช้ไฮโดรคาร์บอน เลิกใช้เชื้อเพลิงที่เป็นไฮโดรคาร์บอน เราต้องใช้เชื้อเพลิงที่ไม่มีคาร์บอน เพื่อที่จะลดการปลดปล่อย แก๊สเรือนกระจกเห็นหรือยัง เพราะฉะนั้น อันเนี้ยผมก็เลยบอกอันแรกตัดทิ้งไปเหลือ2อัน2อันคืออะไรอันที่1ก็คือ alternative energy หรือพลังงานทางเลือก ซึ่งถ้าใครตามผมมาตลอดผมพูดแล้วว่าพลังงานทางเลือก ไม่ใช่พลังงานทดแทนมันต่างกันโดยสิ้นเชิงไปแล้ว นะครับมันไม่ใช่อีกต่อไป นะครับพลังงานทางเลือกคือพลังงานทางเลือกใหม่ นะครับที่จะเป็นพลังงานสะอาด ซึ่งสามารถที่จะนำมาใช้ได้ นะครับแม้เป็นพลังงานสะอาดที่นำมาใช้ได้อย่างต่อเนื่อง ย้ำคำว่าอย่างต่อเนื่อง นะครับเพราะอะไรเพราะเจ้า renewable energy หรือพลังงานทดแทนนั้นมันมีจุดบอดตรงที่มันไม่สามารถเอามาใช้งานได้อย่างต่อเนื่อง ถูกไหมแสงอาทิตย์ใช้ได้ต่อเนื่องไหมไม่ 12 ชั่วโมงต่อวันสูงสุด ลมถ้าไม่มีลมเดี้ยงไหมเดี้ยง เห็นหรือยัง น้ำขึ้นน้ำลงยิ่งแล้วใหญ่เลยบางพื้นที่บางโอเชียนบางมหาสมุทรไม่มีน้ำขึ้นน้ำลง เห็นไหมพลังงานความร้อนใต้พิภพถ้าตรงไหนไม่มีความร้อนใต้พิภพตรงนั้นก็ทำไม่ได้เห็นหรือยัง ย้อนมาที่ biomass biogas บ้าง biomass biogas ถ้ามันมีสารคาร์บอนมันไม่ใช่พลังงานสะอาด เพราะมันเผาไหม้ออกมาแล้วปลดปล่อยมลภาวะดังนั้น ก็นับไม่ได้ นับเป็น alternative energy ไม่ได้ เห็นหรือยัง เพราะฉะนั้น alternative energy ก็คือพลังงานทางเลือกใหม่ซึ่งมนุษย์คิดค้นกันมา มากกว่า100 ปีทำกันมาเป็น100 ปีแล้วแต่ ไม่ได้รับการยอมรับ ไม่มีใครยอมรับมัน ทำไมถึงไม่ยอมรับล่ะอาจารย์โอ้ง่ายมาก เหตุผลนี้โคตรง่ายเลย เพราะถ้ายอมรับเมื่อไหร่นั่นหมายความว่าพลังงานที่เป็นพลังงานตัวที่หนึ่งหรือพลังงานสิ้นเปลืองจะโดน disrupt ชัดไหม โดน disrupt ก็คือโดนป่วนจนกระทั่งในที่สุดพลังงานตัวที่หนึ่งหรือพลังงานสิ้นเปลืองจะถูกทำลาย ชัดไหม คนจะเลิกใช้พลังงานตัวที่หนึ่งแต่คนจะหันไปใช้พลังงานที่เป็น alternative energy แท น เพราะฉะนั้น Alternative Energy ในอดีตถูกเรียกว่า Free Energy หรือพลังงานได้เปล่า ซึ่งคำว่า Free Energy โคตรแสลงใจกับพลังงานตัวที่หนึ่ง หรือพลังงานสิ้นเปลืองมากมาก มาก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  ย้ำเลย เพราะอะไร เพราะว่าถ้า Alternative Energy ถูกปล่อยออกมาเมื่อไหร่ เจ้าพลังงานสิ้นเปลือง มันจะ โดนทำลาย คนจะเลิกใช้มัน แล้วคนจะหันมาใช้เจ้า Alternative Energy แทน Alternative Energy จึงถูกนับเป็นหนึ่งใน Disruptive Technology ชัดไหม ชัดหรือยัง นะครับ เอาละ ทีนี้อีกตัวหนึ่งที่เป็น Disruptive Technology ทางด้านพลังงานเหมือนกัน อยู่ใน list คืออะไร คือเจ้า ESS หรือ Energy Storage System ระบบสะสมพลังงาน ระบบสะสมพลังงาน นะครับ เราจะลงลึกในเรื่องระบบสะสมพลังงานนิดนึง เพื่อให้คนเข้าใจว่าที่ผมบอกว่าโลกในอนาคต อาจเปลี่ยนเป็นโลกของไฟกระแสตรง เพราะอะไร เพราะไอ้ตัวนี้แหละ เพราะเจ้า ESS นี่แหละนะครับ ESS หรือ Energy Storage System ก็ จะเป็นระบบสะสมพลังงาน โดยมีแนวคิดที่ง่ายมากเลย โดยปกติเนี่ย ค่าไฟเนี่ยมันถูกแบ่ง TOU เนี่ยนะครับ มันถูกแบ่งออกเป็น 2 ช่วง ช่วง on peak กับช่วง off peak On peak ก็คือช่วงที่คนใช้ไฟเยอะๆ ค่าไฟก็จะแพง ค่าไฟจะสูง เห็นไหมครับ และ off peak คือช่วงที่คนใช้ไฟน้อยๆ ค่าไฟก็จะถูก คิดแบบ ผมอธิบายแบบกำปั้นทุบดินง่ายๆเลยนะ ช่วงค่าไฟแพงกับช่วงค่าไฟถูก ช่วงค่าไฟแพง ค่าไฟก็จะ4บาทกว่า ช่วงค่าไฟถูก ค่าไฟก็อาจจะลดลงมาเหลือ2บาท3บาท นะครับ2บาทกว่าๆไม่ถึง3บาท นะครับ ซึ่งราคามันต่างกันเกือบครึ่งหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยคนก็เลยมีแนวคิดว่า อย่างนั้นเสร็จเรา เสร็จโจร โจรทำไง โจรก็บอกว่า โจรก็ปล้นไฟเวลาที่ ไฟถูกเนี่ยมาเก็บไว้ แล้วไปใช้ตอนไฟแพง นี่คือระบบ ESS หรือ Energy Storage System หลักการเป็นยังไงครับ หลักการง่ายๆ ก็คือ เรา สามารถที่จะเก็บไฟตอนค่าไฟถูก นะก็คือ off peak ถูกไหมมาชาร์จใส่แบตเตอรี่เอาไว้ แบตเตอรี่นะ เห็นยังบอกแล้วในอนาคตโลกจะเป็นไฟกระแสตรงเพราะอะไรเพราะมันที่เก็บไฟที่มันเก็บได้เนี่ยมันคือแบตเตอรี่แบตเตอรี่มันคือไฟฟ้ากระแสตรง ก็เก็บไฟใส่แบตเตอรี่เอาไว้ นะครับจะ70กิโลวัตต์100กิโลวัตต์หรือจะเป็นเมกะวัตต์เลยก็เก็บได้ ใช่ไหม1เมกะวัตต์ค่าไฟ4บาทกับ1เมกะวัตต์ค่าไฟ2บาท ประหยัดไป 50% เลยนะ จริงป่ะ เพราะฉะนั้นพอตอนกลางคืน นะครับพอตอนกลางคืนที่ off peak แล้วก็เริ่มปฏิบัติการขโมยไฟด้วยการชาร์จไฟไปเก็บใส่แบตเตอรี่เอาไว้ ชาร์จไฟไปเก็บใส่แบตเตอรี่เอาไว้ เก็บจนกระทั่งถึงแบตเต็มทั้งหมด ซึ่งไอ้แบตเตอรี่1เมกะวัตต์เต็มทั้งหมดทั้งลูกเนี่ยจริงๆอาจจะใช้เวลา ไม่ถึง 3-4 ชั่วโมงก็เต็มละถ้า quick charge จริงๆนะครับ quick charge จริงๆนี่เผลอๆ ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งก็เต็มละ พอเต็มเสร็จเก็บครับ เลิกชาร์จ เพราะฉะนั้น คุณก็ชาร์จไฟก็ไปแค่1เมกะวัตต์ คุณก็ใช้ไฟไป1,000 หน่วย ที่เป็น off peak เห็นยัง ทีนี้พอตอนกลางวัน on peak บ้าง on peak ทำไงครับ ง่ายมาก ตัดยังไม่ใช้ไฟการไฟฟ้าแต่ใช้ไฟจากแบตเตอรี่ผ่านอินเวอร์เตอร์เข้าหม้อแปลงเข้าโรงงานใช้งานไปก่อนให้หมด1เมกะวัตต์เอาให้แบตเตอรี่หมดเลย เอาให้แบตหมดเลย นะครับ สมมุติว่าแบตเตอรี่ที่เราเก็บไว้1เมกะวัตต์เนี่ยมันสามารถใช้ในพื้นที่ในโรงงานของเราเนี่ยได้ เท่ากับ6ชั่วโมงอ่ะ6ชั่วโมงก็คือ กลายเป็นว่า6ชั่วโมงนั้น1เมกะวัตต์ถูกไหมแล้วถ้า1เมกะวัตต์นั้น ค่าไฟมันเป็น4บาทกว่าๆกับค่าไฟเป็น2บาท ค่าไฟหายไปเท่าไหร่ครับ 50% ถูกปะ ใช่ไหมเพราะคุณไม่ได้ใช้ไฟตอนกลางวันเลยอะ ไฟตอนกลางวัน on peak นี่คุณตัดเลยคุณไม่ได้ใช้เลยอะ เพราะว่าไอ้ที่คุณชาร์จใส่แบตเอาไว้อะมันสามารถใช้ได้6ชั่วโมงไง ถูกป่ะ ใช่ไหม คิดตามดีๆนะครับเห็นยังคุณกำลังขโมยไฟตอนกลางคืนที่ค่าไฟถูกมาใช้ในตอนกลางวันที่ค่าไฟแพง เห็นไหม แต่ระบบนี้ใช้กับโรงงานที่เป็น 24 ชั่วโมงได้ไหม ได้ครับ ได้ตรงไหนครับ ได้ตรงที่ว่า เท่ากับว่าค่าไฟตอนกลางวันคุณจะหายไปถูกไหม เพราะตอนกลางคืนคุณจะใช้ไฟเยอะขึ้นอีก เพราะเอาไปชาร์จแบตไง คิดตามดีๆนะครับ นะ ขโมยไฟจากตอนกลางคืนที่ค่าไฟถูกมาใช้ในตอนกลางวันที่ค่าไฟแพง แต่ถ้าโรงงานคุณ 24 ชั่วโมง หลักการนั้นก็เหมือนเดิมเหมือนกัน เพียงแต่แค่คุณจะประหยัดไฟช่วงกลางวันไปครึ่งหนึ่ง ลดลงเหลือครึ่งหนึ่งเท่านั้นเองถูกปะ ถูกไหมครับ เข้าใจแล้วนะ โอเค ทีนี้อันเนี้ยก็คือ ESS หรือว่า Energy Storage System หรือบางคนอาจจะเรียกว่า Battery Storage System เหมือนกัน เหมือนกันเลยนะครับ ไม่แตกต่าง เอาละ ทีนี้ ถ้าเอา Battery Storage System นะครับ มารวมเข้ากับ Alternative Energy จะเกิดอะไรขึ้น เกิด BLI ถูกไหม ถูกไหมครับ จะเกิดวงกลม3วงที่สมบูรณ์ใช่ไหม Alternative Energy จริงๆแล้วมันคือระบบที่ผลิตพลังงานสะอาด ระบบที่ผลิตไฟฟ้ากระแสตรงออกมาให้เป็นพลังงานสะอาด จริงๆมันไม่ได้เป็นกระแสตรงอย่างเดียวหรอก นะครับ มันคือไฟฟ้าผลิตไฟฟ้าออกมานั่นแหละ จะกระแสตรงกระแสสลับอะไรก็ได้ เพียงแต่พอมันเป็น BLI ของผมแล้วเนี่ย มันคือการผลิตไฟฟ้ากระแสตรงออกมา แล้วไปเก็บใน Energy Storage System เก็ตไหม ถูกป่ะ ดังนั้นแทนที่เราจะขโมยไฟจากกลางคืนมาใช้กลางวัน ไม่ใช่แล้วใช่ไหม เรากำลังหาแหล่งผลิตพลังงาน ที่เอามาเก็บใส่แบต แล้วดึงไฟจากแบตไปใช้ ถูกไหม และ BLI บอกว่าถ้าเราสามารถผลิตไฟ นะครับ เข้าชาร์จในแบตเตอรี่ และ มีปริมาณการใช้งานที่ น้อยกว่าหรือเท่ากับปริมาณการชาร์จที่ชาร์จเข้าไป เราจะผลิตไฟได้ต่อเนื่องไม่มีที่สิ้นสุด เห็นหรือยัง มันขัดกับกฎเทอร์โมพี่ไหมไหมมันขัดกับกฎอะไรสักอย่างไหม มันเป็นไปได้ไหม คำตอบคือมันเป็นไปได้ นี่คือทฤษฎีที่ถูกสร้างขึ้นมาในเวลานานมากกว่าจะสร้างได้อะ กว่าจะคิดอันนี้ออกมาได้เนี่ย ทดลองแล้วทดลองอีกทำไม่ได้แล้วทำไม่ได้อีก นะครับ พลาดแล้วพลาดอีก7 ปีนะครับ แล้วกว่าจะเกิดทฤษฎีนี้ขึ้นมาเนี่ยอีก3 ปีนะครับ และผมเรียกพลังงานตัวนี้ว่า Infinity Energy หรือพลังงานพิโมกข์ นะครับ มันคือศัพท์บัญญัติของผม ผมเป็นคนตั้งมันขึ้นมาเองทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ไปเปิดในดิกไหนก็ไม่มี แต่ถ้าคุณ search คำว่าพลังงานพิโมกข์หรือ Infinity Energy คุณจะเจอผม เพราะผมเป็นคนบัญญัติมันขึ้นมานะครับ ภายใต้ทฤษฎี BLI หรือบุญนาค Law of Infinity Energy เห็นหรือยัง นี่คือทฤษฎีใหม่ นี่คือเรื่องที่เป็นการผสมระหว่างเจ้า ตัว Alternative Energy เข้ากับ เจ้า ESS หรือ Energy Storage System นะครับ ซึ่งสองสิ่งนี้ ผมทำมันมา 14-15 ปีเนี่ย นะครับ แล้วมันก็เพิ่งมาบอกว่าไอ้สองตัวเนี้ย มันคือ disruptive technology เห็นหรือยัง แต่ผมอะเล่นกับมันมา10 กว่าปีแล้ว เล่นกับมันมา พร้อมๆกับที่ มันยังไม่ได้ประกาศเลยด้วยซ้ำ เล่นตั้งแต่มันยังไม่ประกาศเลยด้วยซ้ำ ว่า Alternative Energy กับ Energy Storage System อ่ะคือ disruptive technology เห็นยัง เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ไม่เข้าใจและยังคงงมโคงอยู่กับอดีต ยังคงไม่คิดไม่พัฒนาไม่อะไรทั้งนั้นเนี่ย นะครับ แม้จะเป็นศาสตราจารย์เป็นด็อกเตอร์ใหญ่เป็นวิศวกรใหญ่แค่ไหนก็ตาม เฮ้ย โลกมันไปถึงไหนแล้วณเวลานี้ โลกมันก้าวหน้าไปเรื่อยๆแล้ว และ disruptive technology สองเรื่องนี้ถูกได้รับการยอมรับแล้ว ดังนั้นออกจากกลุ่มออกจากความคิดเดิมๆ ออกจากความ ในกะลาครับ ออกมาจากกะลาเถอะ สิ่งเหล่านี้มันได้เกิดขึ้นแล้วในโลก มันคือพลังงานตัวที่สาม และมันกำลังจะออกมาอาละวาดเร็วๆนี้ มันออกแน่ๆ แล้วมันออกเมื่อไหร่ พวกคุณนั่นแหละ จะตกเทรนด์ พวกคนที่บอกแม่งไม่มีจริงเนี่ย พวกที่บอกว่าโอ้ยแม่งขัดกับกฎเทอร์โมเอ้ยหัวเราะทำไม่ได้ เตรียมตัวไว้นะครับ เป็นไปไม่ได้หรอกขัดกับกฎฟิสิกส์เป็นไปไม่ได้หรอกขัดกับกฎเทอร์โม เฮ้ย ผมสอนเทอร์โมมา 20 ปี เพราะฉะนั้นผมรู้ดีกฎ ข้อที่ตั้งแต่012เนี่ย ผมรู้ดี ผมสอนมาตลอด สิ่งที่ผมทำผมก็รู้อยู่เมื่อ 10 ปีที่แล้วมันยังขัดกับกฎเทอร์โม จนกระทั่งมันเกิด BLI ขึ้น ผมพูดได้เต็มปากเลย มันไม่ขัดกับกฎเทอร์โม ไม่ขัดเลยด้วย BLI ของผมเป็นไปได้ทางทฤษฎี และมันทำได้แล้ว มันถูกสร้างขึ้นแล้วด้วย ตอนนี้ นะครับ ในเวลาอีกไม่นานเนี่ย เราได้เจอกันแน่กับ ระบบที่เป็น BLI สมบูรณ์แบบ นะครับ ไม่นานเกินรอ ภายในปีนี้แหละ เราจะได้เห็นกันว่า BLI ที่เป็นการผสมระหว่าง Alternative Energy กับ ESS หรือ Energy Storage System เมื่อมันถูกเอามาผสมเข้าด้วยกัน ตามทฤษฎี BLI แล้วจัดสัดส่วนทุกอย่างให้มันลงตัวแล้ว มันจะสามารถสร้าง Super Smart System ได้ Super Smart System คือระบบอัจฉริยะที่สามารถสร้างพลังงานได้อย่างต่อเนื่อง ไม่มีที่สิ้นสุด มันก็คือ Infinity Energy นั่นเอง ผมมีช่อง TikTok และผมพยายามสื่อลงไปในช่อง TikTok แต่ช่อง TikTok ผม มีคนตาม 3-4 พัน และแน่นอน 3-4 พันเนี่ยมันก็ต้องออกมาแย้งถูกไหมครับ เพราะมันยังอยู่ในกะลาอยู่ ก็ต้องออกมาแย้งอยู่ดี ผมก็เลยบอก ลองไปตาม ในช่อง DT Hunter Channel ดูแล้วกัน แล้วผมก็ไม่พูดใน TikTok อีก เพราะว่า ไม่มีประโยชน์ที่จะไปพูดกับ กบที่มันอยู่ในกะลา แล้วไม่ยอมตามโลกให้ทัน นะครับ จริงๆแล้ว ถ้าได้ติดตามผมมาตลอดตั้งแต่ต้นตั้งแต่ episode ปี2 episode 1มาจนถึงปัจจุบัน episode 46 แล้วเนี่ยนะครับ ใกล้จะจบปี2แล้วนะครับ 54 episode ก็จบแล้ว ผมค่อยๆพูด เรื่องของ disruptive technology ทางด้านพลังงาน เรื่องของทฤษฎี เรื่องของการสร้าง พลังงานพิโมกข์ ระบบต่างๆพวกนี้ถูกพูด อย่างต่อเนื่องมาตลอด นะครับ พูดอธิบายซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกเป็นสิบสิบรอบ นะครับ อธิบาย ชนิดที่เรียกว่าถ้าตามดูผมจริงๆทุกตอน จะบอกโอ้ยอาจารย์แม่งพูดย้ำอยู่นั่นนะครับ ที่ผมย้ำเพราะผมต้องการให้เรา เปิดโลกเพื่อให้เรารู้ว่า เฮ้ย พลังงานตัวที่3มันมีจริง พลังงานตัวที่3มันทำได้ และพลังงานตัวที่3สามารถสร้างได้โดยใช้ทฤษฎี BLI นะครับ โอเคครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครั้งนี้สมควรแก่เวลาแล้วครับ เราจะพบกันใหม่ในครั้งหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามนะครับ นะตอนนี้ก็ ผู้ติดตามก็ไม่เยอะ คือบอกเลยว่าช่อง YouTube ผมเนี่ย ผู้ติดตามน้อยกว่า น้อยกว่าใน TikTok เยอะมาก แต่ใน TikTok ผมกลับพูดไม่ได้เลย ในเรื่องของ disruptive technology นะครับ เอาละครับ ก็อาจจะสังคมต่างกันเนาะ โอเค ก็เจอกันใหม่ตอนหน้าครับ ตอนนี้ต้องไปแล้ว สวัสดีครับ